โอ้ แม่ก็ตะเบิดกล่องขึ้นนะแม่ตายอยู่ ตั้งผุละติ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
แล้วมาแล้วจะมาไหมสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่จ้า มาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะกับเราช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel ค่ะ มาอาบน้ำพี่แม่เปิดน้ำไว้ให้แล้ว นี่ น้ำมีแล้วไปยังผุ่นมาพี่ อ่างน้ำอยู่พี่ ไปน้ำพรวะ มาเลยมาเลยเขามาแล้วเออ เร็ว
เห็นไหมพันอยู่นั่นก็
มาเร็วมาเร็วเขามาแล้ว มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลย มาแล้วมาแล้ว เอาเลยจัดการเลย คุณน้ำจะเต็มอ่างแล้ว เอาเลยมันบ่โดดแล้ววังหันมันโดดอยู่ วังหันมันบ่ทันมีน้ำมีหลามานั่งมันก็ตีลังกาตัว อืมว่าไง จังใด จังใด ค้ำมึงก่อนน้ำมันเย็นบ่ ลีลาขนาดคุณไปเลย มามา บ่ยอมอาบเดียวต้องรอแม่มานำพุ่น มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาอาบน้ำ พี่มาพี่
มาเดี๋ยวค่อยกินไงมา ตาย
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
มา ไปแต่งมาเนี่ยที่แต่ง ต้องมา มา
หนาววะบ่อยากลง
มา
ขนาดเปียกน้ำยังบ่ลงเลย
มามามานี่มา
เอาแล้วญาติสายยางเขาออกแล้ว
มาเอ๊ะ มา
พี่แม่น้ำให้เล่นพี่แม่น้ำอ่างพี่แม่
มา มาเลยมา
เอาเลยตายจัดการโหลด
มา
พูน พูน
มา
พูน
เอ๊ะนี่อย่าไปจุก นะ พอถมดินไว้ตักมันจะกล้วยมา เอ๊ะ
ตักน้ำพี่แม่ตาย
มา ลง
ตักบนสูงเอิ้นลงแล้วลงแล้ว เอาลงแล้วเอ้ย เอ้ยลงแล้ว
นี่ก็เลยทำเสีย
ลงแล้ว น้ำเต็มอ่างเลยนะคะ
ไป
โอ้แม่กับเปียกคือกันน้ำหง
มา
โอ้ยขี้ดินลงเต็มตัวอีกแล้ว <laughs>
ตัวหลังแม่เลยไปกินไส้ สามกิโล
เอาลงล่างออกลงล่างเองเลย ขี้ดินแม่ไหลลงใส่ ไหนไหน เอ้ย มุดน้ำบุ้มบัมบุ้มบัมเลยว่าเด็กหน่อย ปวด มีการเงียนแต่เละตึ้งๆอีก
เอา
เฮ้ยเสียงกวนน้ำไหม
เอ๊ะ เอา
โอ้โห คือปล่อยดุแถแม่ตาย
สี่ก็สี่คน
กินหลาย
สี่คนสามคน นะ
เอ๋ ลงเลยแม่ลูกลงสี่ขาเลยแม่ ลงสี่ขาเลย ปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มเลย
เอา เอา
อ่ะลงดีๆลงดีๆ เพื่อมือหน่อยกวักน้ำปัดปัดปัด บ่ได้เล่นแล้วบ่อยากขึ้นเด้ ยามให้เล่นแล้วบ่อยากลง ปวด บนสูง อ้า ตักบนสูง ตักเป้า ตักเป้าเร็ว อ่า ตักเป้าตักเป้า ลมตีลังกาทวนซะเนาะ
เอ๊ะอะบ่ต้องบน เปียกให้กู หน้ามึงเปียกแต่คน ต้องบน เปียกคน
เหียงลงสามขา เกิดโอ้โอ้ พูดอะ ไอ้ไม่เห็นนอนลงเล่นดีๆเลย เด็กหน่อยงุ้มปลาเอ้ย มันชุงมันชุง เอ้ย เด็กหน่อยหาปลาเด็กหน่อยหาหอย ไอ้ อาบน้ำกันจ้าอาบน้ำกันจ้า เฮ้ย อุ้ย นั่นนั่นนั่นดึงสายยางแล้ว
อ่าไปดึงสายยาง
เด็กหน่อยสิเล่นสายยางแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ไป โอ้ย
แม่ตายบอก พ่ออาบให้บ่ตั้งใจอาบเองดีกว่า นี่ อาบเองดีกว่า
โอ้
โอ้ แม่ก็ตะเบิดกล่องขึ้นนะแม่ตายอยู่โอ้ ตั้งผุละตีลังกาลงจากอ่างทวนเลยวะ
เห็นหมุนหมุนหมุนถ่ายไหมพอแล้วถอย เห็นไหม เห็นไหม
แล้วละตีน้อยๆนั่น
ถอย
ฮะ
ถอย
แม่บ่ทันเอ้
เอ ยห้มุนหน้าเปียกตะก้นหมด
ยเปียก
เห็นไหม
แม่บ่ทันแล้วเลย
เห็น
เออต้องขออภัยในเสียงดังนะคะแม่แม่ตันใดบ่ชอบกะ
มา
บ่เป็นอย่างเด้อจ้า
เปียกหมดเลย
ต้องขออภัยนำเพราะว่าเราต้องเว้าดังๆ
เห็นไหม มา มาเลย
อืมอือหือ
หมุนมา หมุนมา
หน่อยๆไปเกียกดินมาแตะใส่อีก
มามา
กะละมังสิโดดเด้แม่เล่นน้ำหมดละ
หมุนมา เป็นเจ้า หมุนมาหมุนมาไม่ตายหมุนหลังมาลูก หมุนข้างหลังมา
ไหน อาบเองก็ได้แม่ตายบอกนักเลงพ่อ
หมุนหลังมา
เออ อาบให้ฮอดแม่แม่เปียกเบิด
เอาเกิดคอไปเลย
เปียกฮอดโทรศัพท์แม่
หมุนเออหมุนมาหมุนมาหาหมุนบ่เปียกเลยเย็น เย็นหมุนจักเวียนตีเวียนเห็นไป
ดำผุดเลยอุ้ยเด็กหน่อยหยาดใจอย่าง
เห็นไหมเห็นครับหมุนมา
เด็กหน่อยจอบลอย
หมุนมา
ไอ้ยะคือเร็วเถี่ย
หมุนมาเออหมุน
เล่นมาดึงสายยางแล้วฝ้าวเล่นนะหลุดวันนี้แม่ยา
หมุน เห็นไหม เออเห็น เห็น เห็นหมุนจักเวียนตี
เด็กหน่อยจอบลอยเด็กหน่อยจอบลอย
เออ อาบน้ำเพียงสักครั้งเดียว เอา
อาบน้ำเสร็จก็เดินออกกำลังกายนะคะในคอก หรือตัวดำปึดทั้งแม่ทั้งลูกหรือต่างคนใดเล่นดินทราย คัดดินทราย
เอา
ดำปึดเลย เปิดแม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้บายบายจ้าซุ่มเย็นซุ่มเย็น
ถอยถอยถอยลงมา เห็นไหมเนี่ยเนี่ยจะมาดิ่งใส่อย่างน้ำ
สีมาดึงสายยางอีกปุ่นไปแล้ว